กราบสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะพบเจอกันแต่เช้านะคะ ช่วงบรรยากาศตอนฝนตกนะคะ ค่ะ พบกับกับบรรยากาศฝนตกค่ะ ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะท่านผู้ชมตั้งแต่ ช่วงประมาณห้าทุ่มนะคะจนป่านนี้ ยังบ่เศร้าตกเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ่า เอฟ ซี ท่านไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางทีมงานของบุญพารวยทุกๆช่องนะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะเมื่อนี้ก็จะมาแจ้งข่าวดีอ่าแม่แม่ เอฟ ซี นะคะเสี่ยใต้ร้อยล้านปล่อยมาแล้วค่ะท่านผู้ชมมาซาเนี่ยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าคุณพี่แล้วก็ติดภารกิจหลายอย่างนะคะมาช้าดีกว่าไม่มานะคะ อ่า เท่ากับ รอเตรียมสมุดปากกานะคะ เตรียมสมุดปากการอเลยนะคะ วันนี้ได้เลขวิ่งพันล้านแน่นอนค่ะเลขวิ่งเงินล้านเนาะสายาเพิ่นเสี่ยใต้ร้อยล้านเลขวิ่งเงินล้านว่าสั่นเพิ่นว่า ฟันตัวไหนออกตัวนั้นนะคะฟันตัวไหนออกตัวนั้นเรามารอรอลุ้นว่าวันนี้จะมีเลขตรงใจเราหรือไม่นะคะ อ่าในส่วนของอ่า ถ้ามันของมาหลายว่าสันว่าของปู่ฤาษีอ่าพันล้านนะคะรวยติดจรวดแล้วก็คุณแผนอุ้มเงินอุ้มอุ้มอุ้มไก่เงินอุ้มไก่ทองนะคะว่ายังเหลือบอยังเหลือค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จะเดินทางเข้าไปหาปู่เนาะค่ะ สิไปเบิกของอาจจะอ่าได้ยินปู่ว่าเดี๋ยวออกจากอ่า พิธีก็คือวันนี้หรือวันนี้ล่ะเพิ่นว่าวันจันทร์ว่าซั่นมื้อนี้ก็วันจันทร์เนาะ ค่ะผู้ใดยังสนใจบูชาก็สามารถโทรหาแอดมินแต่ละช่องได้นะคะ ค่ะยังเหลืออยู่ค่ะรวยติดจรวดแล้วก็อ่าขุนแผน อุ้มเงินอุ้มไก่ขุนแผนนี่บ่จำเป็นต้องว่า ขุนแผนจะไปเล่นสาวอย่างเดียวเด้อค่ะขุนแผนนี่คืออุ้มไก่ไปเล่นการพนันนี่ค่ะท่านผู้ชมการพนันนี่ก็คือพวกอ่า ซื้อหวยนี่ก็การพนันเนาะหรือว่าจะเป็นค้าขายก็ยังดีเลยค่ะอ่าเห็นปู่บอกว่าถ้าบูชาคู่กันนี่แห้งแห้งดีเลยค่ะท่านผู้ชมเห็นผลเร็ว ประสั่น แต่ก็ขึ้นอยู่กับคนศรัทธาหรือไม่ศรัทธาเนาะค่ะกับเชื่ออ่ากับเชื่อเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ แต่ว่าถามว่าใจบุญ งวดนี้ล่ะใจบุญเอามาคู่นึงล่ะเดี๋ยวจะรอเบิ่งว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่สิรวยติดจรวดบ่ ต้องเบิ่งคิดว่าน่าจะปังเพราะว่าฝันดีฝันดีอีหลีค่ะ ฝันนั่นว่าได้แต่งงานกับบุญพารวยใส่ชุดเจ้าสาวคนแบบมากินหลายหลายบัดนี้แฟนเก่าเนาะ แฟนเก่าใจบุญน่ะมากับปู่ อ่าแก่เขาใส่รถอีแตกมาว่าซั่นเอามาให้ในงาน แต่ว่าเจ้าของกับกับแฟนน่ะ แต่งตัวแบบสวยอ่าแต่งตัวใส่ชุดเจ้าสาวแบบว่าคือว่าเนาะสิแต่งงานน่ะนะคะต้องใส่ชุดงามแต่ว่าผู้ทางผู้แฟนน่ะ กับปูน่ะแฟนเก่าเนาะ ขี่อ่ารถอีแตกๆมารถหรือว่ารถรถไถเดินตามแม่ค่ะท่านผู้ชม นั่นล่ะ ขี่มาแบบเพิ่นก็แต่งตัวก็จังมาสิไปหน้าล่ะใส่หมวกใส่เสื้อกันยาวสงขายาวมาเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิแก่เขามาให้ว่าซั่น ก็เลยเอ้ยก็เลยยกมือหวัดดีเพิ่นอันขอบคุณเพิ่นน่ะนะค่ะ บาดนี้ย่างไปอีก ย่างไปในงานก็จะมีหมอลำค่ะ จะมีหมอลำเอ่อที่เจ้าของจ้างมาในงานเนาะมีแบบว่ามีหมู่เก่าๆกับมาหมู่แต่สมัยเรียนนำกันเนาะค่ะสมัยเรียนพุ่นเด้แบบเขาตีกันเนาะเขาเอาขวด เฮ้ยหนูว่ามันขวดเบียร์เอามาของข้อเป็นอ่าพวงมาลัยนะคะท่านผู้ชม นั่นล่ะ ก็เลยสิเอามาเนี่ย ในความฝันเพิ่นเพิ่นมาฮ้องบอกว่าเลขมันสิออกอยู่ป้ายทะเบียนรถมึงเด้อว่าซั่นก็เลยว่าป้ายทะเบียนตัวใดล่ะปู่เพิ่นเลยบอกว่าสามสี่หนึ่ง สามสี่หนึ่งว่าซั่นค่ะท่านผู้ชม เอาลองเบิ่งเด้อวันนี้สิแตกอีกบ่เนาะคือจังว่าเมื่อกี้แต่เพิ่นก็ฝันเห็นอ่า อ่าขวดเบียร์ลีโอเนาะก็ออกเนาะค่ะท่านผู้ชมอ่ะต่อไปเข้าเรื่องค่ะท่านผู้ชมเตรียมสมุดเตรียมแคปหน้าจอค่ะเตรียมแคปหน้าจอได้เลย มาแล้วมาแล้วพี่ใต้ร้อยล้านนะคะเพิ่นยังบ่ฟันนะค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ยังไม่ฟันนะ อ่าวันนี้วันที่ยี่เท่าไหร่ยี่สิบหกเนาะ เพิ่นนัดยี่สิบแปดเดี๋ยวฟันให้เด้อค่ะเพิ่นว่าเดี๋ยว สิเอาตัวเดียวเลยสิฟันให้แบบบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยค่ะท่านผู้ชมรอเนาะค่ะคันผู้ใดอ่า มีเลขที่ตรงใจอยู่แล้วก็สามารถเอาของพี่ใต้ร้อยล้านเนี่ยไปจับใส่ไม่พลาดแน่นอนเพิ่นว่าไม่พลาดแน่นอนนะคะ ไม่พลาดอย่าอย่าบ่พลาดเลยล่ะ ถามว่าใจบุญชอบบ่ตอนนี้น่ะไม่ได้ตรงใจชอบมากเลยยานมันมากคู่กันก็เมื่อกี้อยู่ภายในเจ็ดกับสองเนาะยังมาคู่กันเลยค่ะ งวดนี้ก็น่าจะเป็นอีกคือเก่าเนาะ เดี๋ยวเด้อ เขียนแป๊บหนึ่งนะคะแม่ อดใจรอแป๊บหนึ่งนะคะเตรียมสมุดปากกาเลยค่ะ เตรียมสมุดปากกาแคปหน้าจอเลย อ่าผู้ใดพ่อท่าน เดี๋ยวนะ มาพร้อมบรรยากาศ อ่าเย็นชุ่มค่ะท่านผู้ชม ก็สิเย็นสิซุ่มค่ะงวดสิมานี่เฮาเพราะว่ามาพร้อมบรรยากาศฝนตก บรรยากาศดีค่ะมื้อนี้ออกไซต์บ่ได้เลยค่ะได้อยู่แต่ในบ้าน ค่ะฝนยังลิ่นๆอยู่ อ่าว่าจะออกไปตาเรื่องอยู่มื้อนี้ โอเคค่ะเตรียมสมุดปากกาแคปหน้าจอ ได้มาแล้วค่ะได้มาแล้ว อ่า นี่ค่ะแทนแทนแทนเสี่ยใต้ร้อยล้านให้มาแล้วแต่ว่ายังไม่ฟันนะคะ สังเกตเบื้องว่าตรงกันกับพี่ตาอ่าพี่แดนใต้ไหมคะ เอฟ ซี ถามกันว่าหลายว่าคนเดียวกันไหมไม่ใช่ค่ะสังเกตเบื้องกันติตรงแต่บนเนาะค่ะ สูตรคำนวณมันอาจจะมาตรงกันก็ได้นะคะ เนี่ยบนเนาะค่ะเพื่อนให้วิ่งวิ่งเจ็ดกับแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะท่านผู้ชมส่วนล่างให้หนึ่งให้สี่กับหนึ่งสังเกตเบิ้งนะคะท่านผู้ชมงวดเมื่อกี้นี่เพื่อนให้เจ็ดกับสองกับมาคู่กัน เลขที่เพื่อนให้มาเลขวิ่งสามารถจับคู่ซื้อได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสี่หนึ่งหรือเจ็ดแปดไม่จะตัวงามๆเนื้อค่ะงวดนี้ นี่ เพื่อนบอกว่ายี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปดเดี๋ยวฟันให้บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวค่ะตอนนี้เดี๋ยวให้ คำนวณอีกนิดนึง ว่าเลขมีการเคลื่อนบอเปลี่ยนแปลงบออย่างสิเนาะค่ะแม่ ค่ะแคปหน้าจอเลยนะคะใครที่อ่าบอกว่าตัวน้อยหรือว่าตัวหนังสือไม่ชัดนะคะ จะใจบุญขออ่านให้ฟังเลยเนาะ อ่า อ่าบนนะคะเลขบนวิ่งเจ็ดกับแปดค่ะ ส่วนวิ่งล่างวิ่งสี่กับหนึ่งนะคะ ยังไม่มีตัว ยังไม่มีตัวฟันค่ะลูกก็ย่างมากมันดับมันดับอยู่ค่ะท่านผู้ชมลูกก็ได้น้องเจบุญ น้องเจบุญเพิ่นนั่นเล่นโทรศัพท์พอเพิ่นมาอยู่ค่ะ พอไปซื้อของให้สร้างกันเลยเทิงเฮ็ดคลิปแน่สต็อปไปแน่หยุดไปแน่บางทีเพิ่นก็เปิดเพลงแล้วค่ะเมื่อเขาช่องเฮาก็ต้องสต็อปไปนำนะคะ อ่ะนี่ ทันเนาะค่ะเนาะแคปเลยค่ะแคปเลย เมื่อนี้ก็จะไปตามต่อกันที่ปู่ฤาษีพันล้านแล้วก็อาจารย์วัดป่าค่ะ มีเลขการเปลี่ยนแปลงว่าตอนนี้ฝนก็เริ่มหยุดแล้วล่ะ หยุดตกแน่แล้ว อาจจะหยุดยั่งลิ้นปล่อยๆนิดนึงค่ะท่านผู้ชม ค่ะแล้วเราก็มาล่อตั๋วฟันวันที่ยี่สิบแปดเรามาเจอกันอีกทีนึงเรามีนัดกันก็คือวันที่ยี่สิบแปดอีกครั้งหนึ่งนะ นี่ เอา บัดนี้ ทันนะคะ อ่า ถามว่าใจบุญมากบ่ใจบุญมากตัวนี้เลยค่ะมาตรงกันกับที่เห็นเพิ่นมาห้องบอกเนาะว่าเลขสิออกอยู่ป้ายอ่า ป้ายทะเบียน อยู่ป้ายทะเบียนรถมึง พ่อหนูได้ถามว่าตัวใดหนูเอามือไปรูปพ่อไปเอารูปออกสี่อ่าสามสี่หนึ่งว่าสั่นโอ้ยงามค่ะค่ะท่านผู้ชมอ่ะสำหรับคลิปนี้เวลาก็ได้แล้วนะคะในส่วนผู้ใดสนใจครีมครีมกากาแฟยังยังเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะผมขอแบบมาให้เบิ่งแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยว ครีมเนาะค่ะโอ้ยปังมากค่ะปังปุริเย่ วันนี้เราวันนี้เราก็ทยอยส่ง วันนี้เราก็ทยอยส่งให้ครบทุกบ้านนะคะ ประมาณสิบห้าบ้านนะคะ อ่า ครีมหน้าใสใจบุญนะคะครีมหน้าใสใจบุญ เดี๋ยวจะได้ให้แพ็กเกจใหม่อยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้ของลอกเลียนแบบเราเยอะมาก เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิมีเป็นตลับสีชมพูด้วยค่ะบัด ในส่วนกาแฟก็มีนะคะ กาแฟของเรา อ่าผู้ใดสนใจก็คือ add ไลน์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรทางช่องเนาะ อ่ะ นี่ครีมเนาะค่ะ อ่า แม่แม่ท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่าเพิ่นเคยแพ้สารสเตียรอยด์มาเนาะค่ะ เพิ่นเอาครีมใจบุญไปใส่ได้ เขาตลับที่สองนะคะ วันนี้ส่งอีกห้ากระปุกค่ะ ห้ากระปุก มื้อนี้นะส่งให้ครบนะสิบห้าบ้าน บ้านละสองกระปุก บ้านละห้ากระปุก บ้านละหนึ่งกระปุก บางคนก็ล่องก่อนนะคะ สนใจมีทั้งบริการเก็บปลายทางและโอนค่ะ ปลายทางก็จะบวกเพิ่มแพงแน่จักหน่อย ถ้าโอนก็จะถูกหน่อย ถูกหน่อยนิดนึงนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะอำลาพาจากแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ